มาขอเปิดใช้งานได้ แล้วก็การชำระอินเทอร์เน็ตค่าอินเทอร์เน็ตเมื่อกี้ที่ที่เห็นพบลูกค้าก็คือบางคนก็จะไม่ได้เอาบิลบิลค่าชำระมา มันก็จะต้องค้นเลข contact อะค่ะ ในอีกระบบหนึ่งเป็นระบบ ดี ซี เอส เอส ของเขา แต่แต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายรูปมาค่ะ มันก็จะค้นจากชื่อค้นจากเลขบัตรประชาชนก็จะได้เลขสัญญาหรือวงจรของเขาค่ะ เราเอาเลขตัวนั้นอะมาค้นในระบบ On Office อะค่ะ ประโยชน์ก็คือได้ปรับตัวเข้ากับสังคมใหม่ๆ คือเขาเป็นแบบวัยทำงานกันหมดแล้ว เราก็เป็นนิสิตฝึกงานแล้วก็ได้ประโยชน์ที่ว่าเราจะต้องทำตัวยังไงนะให้เข้ากับเขาได้ แล้วก็มีความอดทนในการทำงานคืออย่างที่หนูบอกทำงานเลิกสองสามทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้ว่าหน้าที่หน้าที่ที่หนูต้องรับผิดชอบอ่ะมันสำคัญมันต้องรอบคอบมาก เพราะว่างานเกี่ยวกับการตลาดถ้ามีอะไรผิดพลาดมันก็จะต้องส่งผลมาถึงเราใช่ไหมคะ ได้ประสบการณ์หลาย ๆ แบบที่ลูกค้าที่เข้ามาค่ะ มันก็จะมีหลายคน คนที่เข้าใจเราบ้าง คนที่ไม่เข้าใจเราบ้าง คนที่เข้ามาแล้วโวยวายเลย หรือคนที่แบบเป็นมนุษย์ป้าที่ไม่เข้าใจอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องพยายามอธิบายให้เขาค่ะ แล้วก็รู้ถึงการปฏิบัติงานภายในองค์กร
งานมันเครียด
มันก็คือความจริงแล้วงานมันเครียดนะคะ แต่พี่เลี้ยงหนูอ่ะเขาไม่เครียดนะคะหนูก็เลยแบบ
ราศีเราขึ้นเยอะมากกว่าเดิม
อืมจริงอาจารย์เครียดมากหัวหน้าเครียดมากเลย
เห็นไหม
เป็นประจำเดือน
เอาเหรอเห็นแต่ไอ้ของผู้หญิงเขาว่าเอ๊ะมันยังไง
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
แล้วทำไมไอ้ไม้ สามจี ไม่ดีกว่า เอ เอส ยังไงอะ
มันดีกว่าอาจารย์เพราะหนูก็ซื้อแล้ว แต่หนูยังไม่มีเครื่องใส่อีกเครื่องหนึ่งเฉยๆ อาจารย์อยากได้เหรอ มันมีโปรโมชั่นนะ
แบบนี้มันต้องเอามาให้แบบนี้มันต้องเอามาให้
เดือนเดือนละหนึ่งร้อยบาทอ๋อ
ต้องเอาเลือกเบอร์สวยๆมาแจกอาจารย์ด้วยอาจารย์เรามีสี่คน
ทำไมต้องหนึ่งร้อยบาท
ก็คือถ้าเป็นเน็ตอื่น
ใช้ได้หนึ่งจิก
มันจะเป็นความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค ตลอดทั้งเดือนเลยค่ะ คือมันไม่ลงอะค่ะอาจารย์ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยตลอดตลอดทั้งเดือนเลย เขาก็เลยมาเอากัน คือหนูสามารถดู YouTube ได้ว่าอาจารย์ จริง
เอาเบอร์มาสี่เบอร์
หลุดออกมาแล้ว
จริงป้าจัน
เอาเบอร์สวยๆด้วยนะ
ไม่แต่ต้องเสียร้อยหนึ่ง
ร้อยร้อยหนึ่งนะ
เสียเอง
โอ้ย
เสียเองทุกเดือนไงเดือนละร้อย
โอ้ ฉันแบบเบอร์สวย
มันก็ถูกกว่าค่ายอื่นเนี่ยคะอาจารย์
มีตั้งเยอะแยะแล้วซิม
เบอร์สวยจัดจบเลย
ความจริงหนูแนะนำให้อาจารย์ตาแล้วนะ
ก็แนะนำไม่เฉยไงผมไม่เอามาให้ผมก็ไม่ได้ใช้
เออมันแค่แนะนำ
เดือนละร้อยความเร็วแค่สามร้อย
แล้วแล้วเน็ตอ่ะถ้าเน็ตสั่ง